สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กวินก็จะทำ หอมเจียวนะคะทำหอมเจียวเก็บไว้กิน กินกับอะไรก็ได้ค่ะ กินด้วยข้าวร้อนๆ กินด้วยหมี่หรือว่าอะไรก็ได้เนาะ เจียวหอมมาไว้กินค่ะ ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ พี่กวินหั่นเอาไว้แล้วค่ะเมื่อวาน อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ เก็บเอาไว้ในกระปุกค่ะ เวลาเราจะกินข้าว เอ่อแล้วก็โรยบนข้าวขาวนะคะ ใส่รสดีสักนิดค่ะ หอมเจียวค่ะ อันนี้เจียวแล้วนะคะ อันนี้นะคะ หอมเจียวกรอบๆค่ะ อันนี้กระเทียมค่ะ แล้วพี่กิ้งก็จะมา คั่ว ร้อนเกินไป คั่วขมิ้นนะคะ ขมิ้นหั่นไว้แล้วค่ะ ขมิ้นนะคะ ขมิ้น พี่กิ้งหั่นเอาไว้แล้วค่ะ ขมิ้นนะคะ โอเคแล้วค่ะ เราก็คั่วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเก็บเอาไว้กินด้วยข้าวนะคะ แต่พี่พึ่งเอาเอาเอาไป ใส่ในที่กรองก่อนนะคะ กรองกระดาษไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ หอมเจียวกรอบๆค่ะ แล้วก็เราใส่ขวดใส่ขวดเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราสามารถเก็บเอาไว้นะคะ เวลาเราคิดเราไม่อยากกินกับข้าวอะไรขี้เกียจทำเนาะ บางทีเบื่อเหมือนกันเนาะกินกับข้าวทุกวัน เราก็กินด้วยกระเทียมเจียว หอมเจียว ขมิ้นเจียว หรือว่าเอาขิงมา คั่วนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็น อาหารเมนูให้เราอย่างอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้องๆ ขมิ้น คั่วนะคะ กระเทียมคั่วนะคะ ถ้าภาษาใต้อยากคั่ว อย่างไรก็ได้สะดวกในการเรียกนะคะ ถ้าเป็นภาษาเมืองไทยก็เจียวนะคะ กระเทียมเจียวหอมเจียวขิงเจียวได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็สามารถเก็บไว้ได้นะคะ เราจะกินกับหมี่หรืออะไรทุกอย่างนะคะ ที่เราชอบกัน ข้าวต้มขาวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะคะ เอาซีอิ๊วมาโรยลง เอาซีอิ๊วมาราดลงก็อร่อยแล้วค่ะ โอเค bye bye ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียค่ะ